กว่าจะมาเป็นแม่โจ้ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี เสนาบดีกระทรวงธรรมการ ได้จัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมขึ้น บริเวณหอวัง เรียกว่าโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมหอวัง จึงเป็นจุดเริ่มแรกของฐานความคิดในการให้การศึกษาแผนใหม่ทางการเกษตรของไทย ต่อมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้จัดตั้งเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมภาคเหนือ โดยมีพระช่วงเกษตรศิลปาการดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ และเมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กระทรวงธรรมการได้ยุบโรงเรียนมัธยมวิสามัญเกษตรกรรมภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสาน และโอนกิจการทั้งหมดมารวมกันที่เดียวคือ โรงเรียนมัธยมวิสามัญเกษตรกรรมภาคเหนือที่แม่โจ้ และต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็นวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แม่โจ้ หลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งนี้เพราะวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บางเขนได้รับการสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้ว และจากนั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนเกษตรกรรมแม่โจ้ ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาลัยเกษตรกรรมเชียงใหม่ และได้รับการสถาปนาเป็นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตร และได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ และเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับการสถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นเอง โดยปัจจุบันมีการเปิดสอนในระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก โดยมีความหลากหลายในสาขาวิชานอกเหนือจากสาขาเกษตรกรรม รวมถึงยังได้มีการจัดตั้งวิทยาเขตเพื่อการขยายการศึกษาไปยังส่วนภูมิภาคต่างๆ เช่น วิทยาเขตแพร่และชุมพร บัณฑิตจากแม่โจ้ที่ได้จบการศึกษาไปนั้นได้สร้างความเจริญงอกงามในทุกมิติ ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชนสังคม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ลูกแม่โจ้มีความรักความสามัคคี เพราะมีความผูกพันที่มีกิจกรรมร่วมกันมาตลอดระยะเวลาของการเรียนรู้ในรั้วสถาบัน ดังจะเห็นได้ว่าศิษย์เก่าแม่โจ้ได้มีการพบปะสังสรรค์กันอยู่เสมอๆทุกจังหวัดทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีการเชื่อมต่อประสานช่วยเหลือเกื้อกูลฉันพี่น้องตลอดมา จากดินแดนทุรกันดารที่แม้เป็นนกก็จะไม่ขอบินผ่าน และวันนี้แม่โจ้ครบรอบ เก้าสิบ ปี ดินแดนแห่งนี้พี่ชายของเราสร้างมาส่งต่อความรักความสามัคคีจนถึงปัจจุบัน เราภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกแม่เดียวกัน ลูกแม่โจ้
แม่โจ้ แม่โจ้ของเรา สิ่งที่เราหมายมั่นงานฉลอง แม่โจ้ แม่โจ้ของเรา สิ่งที่เราหมายมั่นคือการประลองน้ำเราแม่โจ้ใหญ่โตมานานนัก สิ่งที่รักเขียวขาวเหลืองเป็นมิ่งขวัญ